บอกไม้ ข้างล่างเหมือนมีประเด็นตัวนี้ตัวอะไรไม่รู้พุ่งหนีจะโดนเก็บคิวไหมมาเพื่อนมาช่วยแล้วมาซี่มัน stun ขวางไว้ให้
Gonna be there, Boxy.
แล้วก็รอดไปแยกย้ายตามระเบียบ
Gonna force him away.
แม่
I think the one thing
ตัวอะไรวะข้างบนเหมือนมีประเด็นครับโดนอีกแล้วโดน
from
stun ไปอีกหนึ่งทีจากเซนทอร์ดอเรนเจอร์ผลักออกไปใบไปหนึ่งทีแล้วเหมือนยิง slow ไม่รอดครับแม่ เก็บ kill ไปได้ครับไทก้าเก็บ kill ไปข้างล่างมีประเด็นเหมือนกันครับตัวนี้ตัวอะไรมาซี่โดนเรียบร้อยแยกย้ายอีกแล้วพาไม่ทันอีกแล้ว มันพากหลายทางจัง ข้างล่างมีประเด็นอีกแล้วก็ล่อผีโดนไล่ครับตัวนี้ตัวอะไรสลักกำลังวิ่งหนีมาซี่บอกขอได้ไหมยกกลับมา กระลอกผีพุ่งเข้าไปตีหนึ่งทีกระลอกผีไล่ตีแล้วกระลอกผีไล่ตีกบกบทำไงกบหนีไม่รอดครับมาซี่โดดว่าวไปหนึ่งทีแล้วเก็บคิวไปได้อย่างสวยงามครับแต่ตัวของกระลอกผีก็ตายตรงกลางเหมือนมีประเด็นเกิดขึ้นอีกทีลีน่าโดน stun อีกแล้วครับโดนจากตัวของไทก้าทำไงลีน่าสวนไปจะเอาคิวให้ได้แล้วก็เสียไม่เสียคิวไปเรียบร้อยเหมือนกันแม่ PCM พยายามข้างบนเหมือนมีประเด็นอีกแล้วครับกดหยุดพี่ซอมบี้ไปทีพี่ซอมบี้เดินไล่ตัวของไทก้าบอกหิวกินกูไหมมาซี่มาจากไหนไม่รู้ยกกลับมาเก็บคิวได้ไหมครับหมูยังฮิวได้อยู่มาซี่ทำยังไงดูเลอแฉกมา save ทันไหมไม่ทันครับ stun เอาตัวของมาซี่อีกทีนึงส่งสายฟ้าไปครับแล้วขอ ขี่หลังหน่อยครับมาซี่บอกว่าขอเกาะแล้ว ขอเตะมึงแล้วบินหน่อยครับแหม่รอดไปได้ครับมาซี่จังหวะเมื่อกี้ครับ พุ่งเข้าไปเตะหลังซอมบี้บอกขอกูชิ่งหลังมึงหน่อยนะไอ้หน้าเหี้ย แหมคิวครับข้างล่างและชลาก็โดนตามระเบียบครับพี่กระลอกน้อยพุ่งไปฟุบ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 แล้วก็เรียบร้อยก็เก็บคิวไปได้พี่กระลอกน้อยเก็บคิวไปได้ครับเป็นตัวควยเลยเนี่ยไอสัตว์ลีน่าสาวป้อมยาวเลยจะมีใครมากันไหมลิดโผล่มาโดนมาซี่พุ่งไปยกกลับมาแล้วมีตัวของลีน่า stun โดน skill สวนไปช่วยแล้วซอมบี้ตั้งป้อมดักตัวของไทก้าไว้ได้แม่เลอแฉกกับไทก้ามาแล้วอยู่ทั้งข้างบนครับซอมบี้เดินนำครับตัวของไทก้าทำ skill มันคือตัวอะไรไม่รู้ครับลีน่าพี่กระลอกพุ่งมาแล้วมาจากไหนไม่รู้จะเอาไทก้าให้ได้แล้วก็พุ่งชนเหยียบไทก้าแบนแต่ไปเลยครับ แหมข้างล่างเหมือนมีประเด็นอีกแล้วดอเรนเจอร์มามีตัวของมาซี่กระโดดมาทับใส่โอ้โหยกกลับมาให้ชลากโดนกดอย่างหืมโดนกดบี้บีบี้บี้บี้เลยครับตรงกลางมีประเด็นต่อเนื่อง stun และฮิวแม่ได้ไหม BCM โดนเก็บตัวของตัวอะไรไม่รู้ลีน่านั่นแหละลีน่าเก็บ kill ไปได้ อ้างไม่ทันเลยแม่งทำไมมันต้องบวกกันทีหลายๆที่วะเหมือนจะมีประเด็นไหมดอเรนเจอร์ยิงน้ำแข็ง slow ไปบอกอยากมีประเด็นไหมข้างล่างเหมือนมีประเด็นลิจับแล้วมาซี่กระโดดพุ่งมาอีกแล้วยกได้ไหมดอเรนเจอร์พาโดนมาแล้วครับกระลอกน้อยทุบแบนไหมไม่แบนครับเดินต่อสลักโดนหรือเปล่าสลักวิ่งหนีกดวิ่งหนีวินวอลวิ่งหนีมาแล้วลีน่ามาด้วยใช้ skill wave เข้าไปแม่กระลอกมาแล้วกระลอกมาแล้วทำไงต่อ พุ่งเข้ามามาซี่กระโดดมาจากไหนไม่รู้ทับแบนอีกแล้วเรียบร้อยชลากเล่นไม่ได้เลยไอ้กบหันษากูประเด็นไหมไทก้าเอ้ยนี่ไง Shadow Demon Shadow Demon มันชื่อ Shadow Demon กูชิน Shadow Demon Shadow Demon ไทก้าคือ Shadow Demon กด smoke จังหวะนี้ครับเลยแฉกวิ่งนำไปแล้วมีเซนทอร์มารวมด้วยกำลังพยายามหาคนครับบอกหิวอยากตีเดินลงล่างมาแล้วมีประเด็นไหมสีชมพูข้างล่างดูจาก map สีชมพู สีชมพูหันหักหนีได้ เอาไงเจอไหมเจอซอมบี้ซอมบี้เจอไหมเจอกันไหมเจอไหมพบปะบิงไป stun ดอเรนเจอร์โดนแล้วหนึ่งทีครับเซนทอร์โดนลิดดึงไปอีกพยายามตีตัวของวอลลอดและเก็บ kill ไปได้ครับตัวของไทก้าเก็บครับชาโดเดมอนเก็บ kill ตัวของดอเรนเจอร์ได้นั่นแหละตามนั้นแหละกูพากไม่รู้เรื่องก็ส่วนฟังไปนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูนะ เพราะว่าไม่เคยเล่น Dota ตามนั้นแหละเล่นโหมดเดียวไอ้โหมดสร้างป้อมตกปลาครับ มาแล้วรวมตัวกด smoke อีกแล้วครับสี่สหาย ชายสี่หมีเกี้ยวเดินมาจังหวะนี้แหมชายสี่หมีเกี้ยวนำโดยเซนทอร์ครับเดินนำไปแล้ว มาตามด้วยเลอแฉกครับ ชายสี่หมีเกี้ยวกดปากหวานแล้วก็รัวๆวิ่งนำมาอย่างนี้มีประเด็นไหมเจอมาซี่ blink มา stun หนึ่งทีโดนตัวของชาโดเดมอนใช้ skill อีก skill อะไรไม่รู้ลงพื้นเลยแฉก skill ซ้ำไปอีกเรียบร้อยมาซี่โดนแก๊งชายสี่หมีเกี้ยวเก็บไปได้อย่างสวยงาม โอเคแก๊งชายสี่หมีเกี้ยวเหมือนจะไม่มีประเด็นครับโอ้สามสหายสามสหายพร้อมแก้แค้นมาโดน stun 3อย่างสวยงามครับจากเซนทอร์มีตัวลิดมาจับอีก skill ของลีน่า stun สวนกด BKB สวนไปไม่ทันจังหวะนี้พากไม่ทันเนี่ยไม่ทันคือกูที่พากไม่ทันซอมบี้ตั้งป้อมและหายไปครับแม่กด BKB แล้ว warp ไปเลยหรือเปล่าตัวของลีน่า ดูไม่ทันเหมือนกัน พากไม่ทันครับผม แม่ชายสี่หมีเกี้ยวเริ่มแผงฤทธิ์ครับ ผมอาจจะพลาดงงมาแล้วรวมตัว5สหายพร้อมแก้แค้นมาแล้วเดินหาแก๊งชายสี่เจอหรือเปล่าเจอหรือเปล่าตัวเจอโอ้โหลิเจอก่อนจับดึงครับมีเซนทอร์ blink มา stun และมี skill ของลีน่า stun ดักไปครับเวฟมาแล้วข้างหลังมีตัวของชลากโดดเข้าไปพร้อมกลับมาถอยกลับมาอีกตัวเหลอแจก skill บอกกูถอยไม่ได้แล้วโดนขนาดนี้โดนป้อมซอมบี้โคตร slow ไปอีกครับข้างล่างแม่เซนทอร์ warp กลับเลยครับโดนกระลอกผีมาครับจังหวะนี้มาซี่บอกไม่ให้ไปครับหนีไปแล้วแม่ โอ้โห Shadow Demon blink หนีทันอีกแล้วครับ Shadow Demon แม่ โอ้โหเซนทอร์บอกกูไม่เอาเพื่อนก็ warp แล้วจ้าก่อนเลยครับ smoke ไหมไม่กดครับพยายามกัก creep ดัน creep อยู่ซอมบี้เห็นหน้าเอาแล้วดอเรนเจอร์เจอลิทโดยโดนใบสวนไปครับดอเรนเจอร์ใบแล้วยิงลิทแตกเรียบร้อยครับเหลือแฉกพยายามวิ่งหนีเอาตัวรอดครับโดนกระลอกผีวิ่งชนแล้วก็โดน skill ต่างๆของเพื่อนร่วมทีมเป็น5สหายพร้อมแก้แค้นเก็บ kill ไปได้ครับ2 kill แม่ ครับโอ้โหซอมบี้เปิดตั้งป้อมแล้วดอเรนเจอร์สาวป้อมแบบชิวๆโอ้ยดีเซนทอร์กระโดดมา stun มาซี่เอายกกลับคืนครับกระลอกหันษาวิ่งพุ่งชนจังหวะนี้ข้างล่างเกิดประเด็นขึ้นเซนทอร์วิ่งหนีออกไฟไปได้มาซี่โดนสวนกลับแตกเรียบร้อยดอเรนเจอร์สาวสาวสาวฟรีหนีกูหนีไม่ได้แล้วโดนหรือเปล่าดอเรนเจอร์แตกไปแล้วลีน่ากด BKB มายิงยิงขอตีหน่อยเลอแจกไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนกูขอตีหน่อยเลอแจกบอกมานี่ดอเรนเจอร์โดนเรียบร้อยครับดอเรนเจอร์เดินไล่แล้วมึงโดนกูแน่ กูอัดอั้นมานานฉันมาแล้วชลักกระโดดมาด้วยโดนเลอแจก skill เฮียอะไรไม่รู้นั่นแหละเรียบร้อยครับโอ้ยเซนทอยังรอดอยู่หนีก็ลอกผีทันไหมแล้วกด blink หนีไปได้แม่ เอาแล้ววิ่งแล้วบอกกูเอาตัวไม่รอดต้องมุดหนีหัวซุกหัวซุนแล้วก็ลอกผีกูจากกูเป็นไล่แหมโดนสี่โอ้โหชายสี่มีเกี้ยวลุมกระทืบเรียบร้อยครับแตก ชายสี่มีเกี้ยวสวนแตกไปได้ครับแล้วพอดอีกแล้วเดี๋ยวพอดเฮียเล็กหนาเนี่ย แม่
That's the perfect situation.
เอาขวดม่วงๆคือ smoke ใช่ไหมเหมือนจะมีประเด็นหรือเปล่าครับชายห้าหมีเกี้ยวมาแล้ว ชายห้าหมีเกี้ยวรวมตัวแล้วสลากวิ่งนำครับตามด้วยเซนทอร์ครับวิ่งมาโอ้ยกด skill ให้ด้วยเจอไหมเจอแล้ว blink ใส่แล้ว stun ไปหนึ่งทีใส่ตัวของอะไรมองไม่เห็นสลากกระโดดมาใส่ตัวของซอมบี้อีกกด ulti สวนไปจังหวะนี้ครับลีน่า stun และ skill หนึ่ง wave สวนไปโดนเก็บ kill ไปแล้วดูไม่ทันเลยจังหวะนี้ข้างล่างโดนอีกชลักออกจากป้อมได้แล้วข้างบนก็โดนเก็บครับเลอแฉกโดนเรียบร้อยถึงกด smoke มาให้เขาแท้ๆมาซี่พุ่งเข้ามาแล้วจังหวะนี้ โอ้ เรียบร้อยฮะ OG กด smoke มาแจก kill ให้เขานั่น ไม่รู้ว่าเขาอยู่5เหมือนกันไม่กลัว smoke ครับเก็บป้อมล่างไปได้อย่างสวยงามครับลิควิกมาแล้ว stun สวนครับ blink stun กระโดดมาไม่รู้เพื่อนอยู่เยอะหรือเปล่าครับเซนทอร์โดนสาวอย่างนี้โดนไคยิงยาวๆโดนไคยิงยิงชลักโดดไปจับดอเรนเจอร์ได้ไหม stun สวนจากลีน่าและมี skill ผีของเอา skill ผีของไอ้กระลอกผีเมื่อกี้ skill อะไรแทงๆชุบๆๆกันน่ะผมไม่รู้อ่ะลอกผีพุ่งชนไปแล้วลิดโดนกระลอกชนอีกดอกหนึ่งมาซี่พุ่งมาเสริมและมี skill ของตัวของชาโดมา save เอาจังหวะข้างบนเลอแฉกหรือเซนทอร์โดนลีน่าสาวยาวๆข้างล่างมีกด BKB กันแล้วครับ ตัวอะไรน่ะมาซี่กด BKB หรอมีพุ่งมาแล้วกระลอกผีพุ่งสวนใส่ลิดและเก็บ kill ลิดไปได้เอาไงต่อดีเซนทอร์ blink ออกอีกOG บอกสู้หน้าไม่ได้แล้วตอนนี้ต้องหนีอย่างเดียวแล้ว ทะเลโคลนเลยตอนนี้
Targets you mentioned, they managed to take
น้ำตรงกลางเป็นโคลนครับสีเลือดของ OG ไหลแบบไหลพลาดเลยไอ้ฮะแหมมีใบของดอเรนเจอร์มาสวนบอกว่าอย่าเข้ามาที่ของกูตั้งป้อมตั้งป้อมไว้ด้วยซอมบี้ตั้งป้อมกันไว้บอกกูไม่ให้ กบกระโดดเข้ามาอย่างนี้โดนกลายเป็นเขียดย่างหรือเปล่ามาแล้วโดนลุมโอ้โหโดนโอ้โหโดนเฮียนักหนาเนี่ยไม่รู้ครับเซนทอร์กระโดดมาตรงกลางหยุดมีการ save ของไทก้าไว้กบกระโดดรอดออกมาได้แล้วเซนทอร์ออกได้ไหมรอดไม่รอดแต่ออกไฟข้างล่างมาแล้วเซนทอร์โดนย้ำครับอันนี้กลายเป็นหมาย่างไปแล้วแทนกบย่างครับ โอ้ เอาแล้วเห็นหน้าลีน่าโอ้โหเจอบิงหนีแล้ว warp teleport โอ้ยโดน stun สวนไปงี้ลีน่าสาวยาวเลยสาวยาวเลยกด wind walk หนีเจอไหมเจอแล้วก็โดนลุมกระทืบกลายเป็นม้าย่างอีกครั้งหลบ skill ไปได้ไหมโดนดอยิงไปอีกกดแม่เรียบร้อยหนีไม่ทันจริงๆครับม้าย่าง กลายเป็นม้าย่างเลยครับเซนทอร์ มีการ warp มาแล้วของตัวของชลากระโดดใส่แล้ว มันใช้ skill เฮียอะไรไม่รู้แต่ลีน่า stun สวนไปไม่โดน กบกระโดดออกไปได้กระโดดไกลจังกบมาแล้วดอเรนเจอร์เก็บตัวของ ชาโดเดมอนได้มีป้อมของซอมบี้มาดักไว้อีกยืนยิงอย่างนี้สบายฮะ เก็บ kill แบบละลายแบบพากไม่ทันจริงๆเขาละลายไวไปละลายเป็นขี้เลยอะไทก้า อย่างนี้สาวเหมือนมีประเด็นนะครับบิงสวนมา stun แล้วโดนลีน่า stun สวนไปจังหวะนี้เก็บ kill ตัวของอะไรไม่รู้ไปได้อีกตัวกด BKB สวนไปเก็บ kill ไปเรื่อยๆและ kill ต่ออย่างต่อเนื่องยิงสาวแบบไม่หยุดยั้งแหม เสียป้อมไปแล้วครับต่อไปก็บาแลกฮะยิงไปแล้วบาแลกเรียบร้อยไหม เอาแล้วเซนทอร์เหมือนมีประเด็นไหม จะสวนไหมสวนไม่ได้อยู่แล้วแม่
But you have an amazing
ตายหมดเลยเพื่อนตายหมดแล้วเหลือแค่เลอแช็กกับเซนทอร์มาแล้วไทก้ามาแล้วซอมบี้เปิดตัวใหญ่มามัน skill เฮียอะไรวะเนี่ยตัวเบลเลอร์เลย
Doesn't pay off.
มีประเด็นไหมมีประเด็นไหมเซนทอร์ยอมไหมยอมไหม ยอมไหมไม่รู้แต่ก็ต้องยอม
Who is the priority for Amar?
เรียบร้อยเสียป้อมล่างไปอย่างเรียบร้อยเซนทอร์ blink สวนมากด stun และวิ่งหนีลีน่าพุ่งมากด แหมโดนดอสาวอย่างนี้โดนใครยิงนะครับเนี่ยเรียบร้อยไทก้า save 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 กูหรือ save มัน เรียบร้อยไม่เซนทอร์ stun สวนพยายาม stun สวนกันลอกและโดนสาวแม่ดอเรนเจอร์สาวอย่างนี้สาวสาวสาวไม่ต้องพาเฮียแล้วสาวอย่างเดียวเลยดอเรนเจอร์ สาวไม่พักเลยอย่างนี้จีไหมเนี่ยเอาแล้วตีป้อมกลางขึ้นเลยบอกไม่รอแล้วพี่อยากปิดเกม ทางด้านของลิควิกฮะแหมสาวแล้วสาวแล้วยอมไหมกด smoke สวนมาอย่างนี้4ครับใจ4มีเกี้ยวมีเซนทอร์ buyback มาอีกคนนึงบอกมึงจะจบบอกกูไม่ให้มึงจบไอสัตว์ กูจะเอามึงกระโดดไปคุมตัวของดอเรนเจอร์ได้กด BKB สวนมากบกลายเป็นเขียดแบนแล้วครับโดนทับแบนแต่ลีน่าสาวยาวอย่างนี้สวนเรียบร้อยครับแล้วตายตามไปอีกแม่ตายหมดกดคอ GG จาก OG ครับแล้วเป็นทางด้านของลิควิดเก็บชัยชนะนัดนี้ไปได้ โอ้ย 1-0 ก่อนอย่างนี้แม่เหนื่อยจริงๆเกมคุย